สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเกาะไหหลำหรือว่าไหหนานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศของที่นี่นะ เราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ นี่ค่ะคนค่ะมาถึงที่มะม่วงเลยนะคะ ที่นี่มะม่วงเยอะมากๆเลยนะคะ หวานด้วยค่ะ ที่นี่ปลูกต้นมะพร้าวเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยค่ะทุกคนจ๋า อากาศร้อนนะคะ ที่มาถึงก็เขาใส่ เสื้อแขนสั้นกันหมดเลย เรามาจากที่อากาศหนาวนะคะ ใส่เสื้อหนาวมาแล้วก็พอมาถึงที่นี่เนี่ยเขาใส่เสื้อ สั้นกางเกงขาสั้นกันหมดเลยค่ะ ทางฝั่งนู้นก็เป็นทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันที่ทะเลนะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นที่ริมชายหาดของเกาะไหหนานนะคะ ตอนนี้นี่คือบรรยากาศ ที่นี่นะคะ เดี๋ยว พาไปเดินดูแถวนู้นกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ขับรถมาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะคะ มาลงเรือขึ้นเกาะก็ใช้ถึงที่นี่ประมาณตีห้า นะคะ ใช้เวลานานเลยกว่าจะได้ออกมาเพราะว่าเขามีการตรวจโควิดก่อนที่จะขึ้นเกาะด้วยนะคะ ใช้เวลานานมากเลยค่ะ เดินออกมาทาง ริมชายหาดของเกาะไหหนานแล้วนะคะ บรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยจ้าทุกคนจ้า อากาศร้อนแล้วก็ ดีนะคะ อากาศไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากด้วยนะคะ เกาะสวยมากเลยค่ะทุกคน นู่นที่นู่นคนเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยทางฝั่งนู้น ที่นี่มีต่างชาติด้วยนะคะทุกคนค่ะ
我要把鞋子给脱了再拿。啊！我要脱鞋子，你脱没脱？
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ แม่นาก็อยู่ที่ริมชายหาดของเกาะไหหลำหรือว่าเกาะไหหนานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะเหมือนเมืองไทยของบ้านเราเลยนะคะ เพราะว่าที่กวางโจวเนี่ยอากาศก็จะหนาวเหมือนเมืองจีนหลายๆที่นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะคะเอ่ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศานะคะ เดี๋ยวก็ เดินเที่ยวรอบๆชายหาดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆคนจีนอีกหลายคนตามมาเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ดูแลริมชายหาดอยู่ด้วยนะคะ ที่นี่ต้นมะพร้าวเยอะมากๆเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ ทางฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยว อยู่ที่จีนได้กินมะพร้าวด้วยนะคะ